สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ครูเบ้นจะมาสอนเรื่องการตัดต่อเสียงดนตรีและเสียงร้อง เพื่อนักเรียนจะได้นำไปประกอบการนำเสนอผลงาน เรื่องการขับร้องบทเพลงแห่งลุ่มน้ำหลังสวน มีวิธีการอย่างไรนั้น ไปรับชมรับฟังได้กันเลยครับ
ขั้นตอนแรกให้นักเรียนทำการบันทึกหน้าจอตามตัวอย่างนี้ได้เลยครับ ซึ่งมีตัวอย่างทั้งแบบ iOS และก็ Android ครับ นักเรียนสามารถบันทึกหน้าจอจนกว่าจะจบคลิปเสียงได้เลยครับ หลังจากนั้นนักเรียนก็เปิดไปที่ YouTube และก็พิมพ์คำว่าหลังสวนหวนรำลึกคาราโอเกะ เสร็จแล้วนักเรียนก็บันทึกเสียงไปเรื่อยๆ จนกว่าคลิปคาราโอเกะจะจบลงครับ เมื่อนักเรียนได้ไฟล์เสียงเพลงหลังสวนหวนรำลึกเวอร์ชันคาราโอเกะเสร็จแล้ว ต่อไปนักเรียนก็สามารถเข้าไปสู่แอปพลิเคชัน CapCut ได้เลยครับ โดยกดไปที่เมนูโปรเจกต์ใหม่ทำตามตัวอย่างได้เลยครับ กดเมนูคำว่าเพิ่มคลิปเสียงมันก็จะขึ้นมาอยู่ที่ track หนึ่งเองครับ หลังจากนั้นนักเรียนก็กดเครื่องหมาย play เพื่อเล่นเสียงดู ตรวจเช็คดูว่าเสียงดนตรีครบถ้วนหรือไม่ครับ เมื่อนักเรียนจะทำการตัดเสียงบางช่วงออกไป ก็สามารถทำได้ดังนี้ครับ แตะไปที่แทร็กเสียงเพื่อให้ขึ้นเป็นขอบสีขาวก่อนครับ กดไปที่คำว่าแบ่งฉาก แทร็กเสียงก็จะถูกตัดขาดออกจากกัน หลังจากนั้นนักเรียนก็เลื่อนหาช่วงของท้ายเสียงที่จะตัดออกอีกครับ เมื่อเจอจุดที่จะตัดนักเรียนก็สามารถทำตามขั้นตอนได้ดังเดิมครับ แตะไปที่แทร็กเสียงให้ขึ้นขอบสีขาว กดเมนูคำว่าแบ่งฉาก หลังจากนั้นนักเรียนก็สามารถตรวจสอบสัดส่วนของเสียงดนตรีว่าได้สัดส่วนลงจังหวะหรือเปล่าครับ นักเรียนสามารถดึงแทร็กยืดยุบแก้ไขเพื่อให้ดนตรีลงจังหวะและได้สัดส่วนได้ครับ เสร็จแล้วนักเรียนก็สามารถตรวจสอบแก้ไขเพิ่มเติม และก็ตรวจสอบเสียงดนตรีทั้งบทเพลงดูว่าใช้งานได้แล้วหรือยังครับ เมื่อตรวจสอบเสร็จแล้วเป็นอันว่าดนตรีใช้ได้ นักเรียนก็สามารถทำการบันทึกเสียงต่อไปได้เลยครับ นักเรียนทำการบันทึกเสียงโดยใช้สมาร์ทโฟนสองเครื่อง โดยเครื่องที่หนึ่งจะใช้ทำการอัดเสียงจากแอปพลิเคชัน CapCut ส่วนเครื่องที่สองใช้เปิดคาราโอเกะเพื่อเทียบเสียงร้องกับดนตรีไปด้วยครับ ข้อควรระวังในการอัดเสียงร้องนักเรียนจะต้องเปิดคาราโอเกะเพื่อเทียบเสียงร้องกับเสียงดนตรีไปด้วยเสมอครับ เพื่อเวลาเรานำเสียงร้องมาตัดต่อในแอปพลิเคชัน CapCut เสียงร้องและเสียงดนตรีจะได้ตรงกันครับ มาเริ่มอัดเสียงกันด้วยวิธีดังต่อไปนี้ครับ นักเรียนแตะไปที่เมนูระบบเสียง แตะไปที่บันทึกเสียงได้เลยครับ หลังจากนั้นระบบจะทำการนับถอยหลัง นักเรียนก็สามารถร้องเพื่อบันทึกเสียงได้เลยครับ เมื่อนักเรียนบันทึกเสียงเสร็จแล้วก็ลองฟังเสียงตนเองดูว่าได้หรือไม่ ถ้านักเรียนอยากแก้ไขเสียงของตัวเองก็สามารถแตะไปที่แทร็กและก็ทำการลบได้ครับ แต่ถ้าฟังแล้วคิดว่าเสียงของตนเองโอเคใช้ได้แล้ว นักเรียนก็สามารถอัดเสียงต่อไปได้เลยครับ เมื่อนักเรียนได้เสียงร้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ลองตรวจสอบดูว่าถูกต้องชัดเจนสมบูรณ์หรือไม่ครับ เมื่อนักเรียนได้เวฟเสียงที่สมบูรณ์แล้ว นักเรียนก็สามารถเลื่อนหาจุดโฟกัสเพื่อให้เสียงร้องกับเสียงดนตรีตรงกันครับ ซึ่งขั้นตอนนี้จะมีความละเอียดอ่อน เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องหาจุดโฟกัสจุดเดียวนั้นให้เจอให้ได้นะครับ เพื่อให้เสียงร้องและเสียงดนตรีตรงจังหวะกันอย่างแนบแน่นสมบูรณ์ ขั้นตอนนี้ถือว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญเลยทีเดียวนะครับนักเรียน
ล่องเรือเมื่อลมพริ้วโชยมา ล่องเรือเมื่อ ล่องเรือเมื่อลมพริ้วโช
เมื่อนักเรียนตัดต่อเสร็จสิ้นสมบูรณ์กระบวนการทุกอย่างแล้ว ขั้นตอนต่อไปที่เราจะทำก็คือ Export เพื่อนำไฟล์เสียงนี้ไปเก็บไว้ในคลังภาพ เพื่อที่จะได้ทำการตัดต่อวิดีโอต่อไปในภายภาคหน้าอีกครับ เมื่อรอดาวน์โหลดเสร็จแล้ว นักเรียนก็กลับไปเช็คที่คลังภาพในเครื่องมือโทรศัพท์ของตัวเองดูว่าไฟล์เสียงมาแล้วหรือยังครับ หลังจากนั้นนักเรียนก็ตรวจสอบดูความถูกต้องสมบูรณ์ชัดเจนครับ การตัดต่อเสียงร้องและเสียงดนตรีของนักเรียนก็เป็นอันสมบูรณ์ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับนักเรียน
หลังสวนบ้านเรา ไม่เคยเงียบเหงาสุขสันต์บันเทิง รื่นเริงฤทัย